อันนี้ล่ะเนาะที่มาของคำว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย เบิ่งไอ้นบรถไถเป็นตัวอย่างโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งผัวข้อยเป็นตัวอย่างเลย มื้อนี้หั้นบ่ก็สิออกไปไร่ไปนาไปยามบ่วงยามดวงคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ก็สิหมานแหน่เดะมาแล้วเพิ่นก็สิพอจัดการเลย แล้วเพิ่นก็สิทำการเฮ็ดกินในเช้านี้เลย ก็สิปิ้งแหน่ขัวแหน่ อันนี้ก็สิเป็นผักยางต่างหญ้าที่แม่ย่าเลาเตรียมไว้ เลาว่าสิแกงปลาพะนะ แต่ลูกชายมาเห็นอันนี้เลาก็เลยสิบ่เฮ็ด เลาก็เลยสิเฮ็ดขัวอันนี้แทน
ส่วนเฮาหั้นเนาะ ในระหว่างที่ผัวพ่อปู่แม่ย่ากำลังพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮาก็สิทำการเก็บขยะกับไอ้นบรถไถ ห่านผัวผะคือทั้งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วผะคือทั้งเก็บขยะ ผู้เจ้าก็สิว่าแหละเนาะ ก็นั่นล่ะครัวเฮ็ดแล้วแล้วก็เลาก็ค้างหม้อไว้แล้วเลาก็สิมาเก็บขยะซอย ขยะของเฮาในมื้อนี้ก็สิเป็นขยะที่อยู่ในเรือนในซาน ขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดน้ำปูน้ำปลานั่นล่ะ เฮาก็สิเก็บไปขายเนาะ หมู่เจ้าก็สิคิดว่าแหละเนาะ พากย์คลิปก็บ่ตรงกับเสียง พากย์เสียงก็บ่ตรงกับคลิป ก็นั่นล่ะ ก็คนเฮามันอุจุอาจาเนาะ เฮ็ดแบบใดซั้น หลังจากนั้นเก็บขยะแล้วก็สิมาเอาน้องมุกนอนประมาณนี้เลย ส่วนพ่อปู่กับไอ้นบรถไถก็สิพากันนี่ล่ะ
ก็สิม้างเศษซากเหล้าที่เฮารื้อเอาสังกะสีมันไปเฮ็ดอันคอกงัวนั่นล่ะ ส่วนอันนี้เฮาก็สิรื้อไปเฮ็ดบ่อนเก็บของ ปู่เลาว่าสิบ่ถิ้มเด้ ของมันยังมีค่าอยู่ เลาว่าเหล้าอันนี้ถึงมันสิร้างแต่มันก็มีคุณค่าแหม เหล้าอันนี้อยู่มาตั้งแต่นบรถไถเกิดพู้นแหม มันก็เลยมีคุณค่าหลาย ย้ายเรือนสองบ่อนสามบ่อนก็ได้ย้ายมาบ่อนที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย เหล้าตัวนี้สุดท้ายเลาก็สิรื้อไปเฮ็ดบ่อนเก็บของ เลาบ่เอาไปถิ้มเด้ไม้ ถึงมันสิดอกสิผุสิพังแต่เลาก็สิเลือกเอาบ่อนมันดีนั่นแหละ เลาสิไปตีเฮ็ดบ่อนเก็บของ ส่วนข้าวส่วนอิหยังมันเลาก็สิให้ไปเฮ็ดคอกงัว คือหลังจากม้างเล้าแล้วแล้วอ้ายเลาก็สิพักผ่อนจักหน่อยก็สิมาซ่อมรถ เพราะว่ารถนี่ก็ตายพร้อมกันเลยเด้พี่น้องเอ้ย มอไซค์สองคันก็เสียสองคัน ซาเล้งก็ยางรั่ว สุดท้ายอ้ายเลาก็สิมาซ่อมขี่จั่งซี้เลย ส่วนน้องมุกหั้นบ่พอตอกมาเล็กเปกปากเสียงดังส่ำใดก็นอนบ่มีตื่นเลยแหม หลับดีบักคักเลยก็เปิดพัดลมใส่แหมสู เอ้า เว้าบ่ทันขาดคำแนวใดคือลุกออกมาแล้วบัดนี้ พ่อกำลังกินข้าวก็ลุกออกมากวนแล้ว ตีแต่บ่หาพาข้าวลงลุกขึ้นมากวนโลดลูกสาวข้อย ตื่นขึ้นมาแล้วย่าเพิ่นก็สิต่าวสิชวนพากันล้างหน้าแต่งตัวสิพาไปรับอ้ายคือเก่า เพราะว่าฮอดเวลาสิไปรับอ้ายแล้ว ส่วนไทเฮานั้นก็สิพากันไปขายขยะแล้วก็ไปย่างตลาด หลังจากน้องมุกไปแล้วเฮาก็สิพากันไปอาบน้ำแต่งตัว อุ้ย เบิ่งสไตล์การแต่งตัวไอ้นบรถไถพี่น้องเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเฮาก็สิมาขายขยะก็ประมาณนี้เลย บรรยากาศบ่อนเก็บขยะเนาะ ก็เฮาเก็บเงินมาขายเนาะ มันก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ มีอุยุอาญะมีอิหยังก็ขนมาจนเบิดก็สิเป็นเศษ พวกลังโลงก็สิเป็นเศษเหล็กแหน่ ขวดน้ำปูน้ำปลาขวดอันเอ็มลงเอ็มร้อยเครื่องดื่มที่เฮากินนั่นแหละ ยอดขายขยะเฮามื้อนี้ก็ได้สี่ร้อยยี่สิบหกบาท เพิ่นเจ้าของร้านเพิ่นก็สิให้สี่ร้อยสามสิบบาทไปเลย ก็เฮาเก็บเรือนมาขายเนาะพี่น้องเนาะ มีอิหยังก็เก็บมาเลยแหม ก็เก็บสะสมของเก่าไว้แล้วก็เก็บมาขายเดือนละสองเทื่อสามเทื่อก็ได้อยู่เด้พี่น้อง แต่ยอดขายกับยอดซื้อนี่มันก็ต่างกันซะเหลือเกิน มื้อนี้ก็มาซื้อน้ำมันแหน่ ซื้ออิหยังอิหยังแหน่ก็เบิดไปเกือบเป็นหมื่นคือเก่านั่นล่ะ เข้านาหว้าเทื่อใดเข้าเมืองเทื่อใดก็เบิดหลายคือเก่า
แหน่หมู่เจ้าเห็นบ่แวะสี่ร้านห้าร้านแล้วก็ยังบ่พอเด้ อันนี้ก็มาซื้อปุ๋ยเกตร้านนี้คือเก่าแต่ก็ลืมซื้ออีกอย่างหนึ่งแหมมื้อนี้ลืมซื้อปูนขาว ซื้อเครื่องซื้อของบ่ครบคือเก่านั่นแหละ ลืมอุยุอาญะกันไปคือเก่ากับคนมาอุจุอาจาเนาะ หลังจากนั้นก็พากันมาย่างตลาด อ้ายเลาก็สิมาเบิ่งเบี้ยผักหวานซะก่อน มีสิบร้านก็วนอยู่สิบร้านเด้ ผัวข้อยอยากได้เบี้ยผักหวาน ข้อยย่างไปฮอดไกลแล้วก็ยังย่างได้หลบโง่มาหาเพื่อเพิ่นสิพิจารณาเบี้ยผักหวานแหม เป้าหมายเฮามาตลาดในมื้อนี้เฮาก็บ่ได้มีจุดหมายสิมาซื้ออิหยังดอก เฮาก็สิมาซื้อ
เป็นผัดมาม่ากับซูชิให้เด็กๆ แต่กระเป๋าหมายอีพ่อมันน่ะก็คือมาซื้อเบี้ยผักหวานเบี้ยหมักฮุ่ง ย่างไปย่างมาก็เหลือบไปเห็นแม่ไส้กรอกชิ้นละห้าบาทพี่น้อง ชิ้นละสิบบ่กล้าซื้อก็เลยเลือกซื้อชิ้นละห้าบาทเนี่ย ซื้อสี่ตอนกินคนละสองตอนพอเนาะ ก็คนมาประหยัดเนาะ <laughs> ย่างไปย่างมาก็ไปเหลือบเห็นเห็ดเข็มนี่ล่ะ เอาถุงละสิบบาทก็ซื้อเอาเลยสองถุงไปแกงใส่ปลาข่อใส่ผักหวานอยู่เรือนนั่นล่ะ บ่ซื้อดอกเห็ดบดมันแพงเนาะ <laughs> เห็ดบดเห็ดเฟียงมันแพงแหมก็สิซื้อประมาณนี้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิซื้อเบี้ยบักหุ่งแล้วก็เบี้ยผักอีตู่แล้วก็เบี้ยอันใบมะกรูดเนาะ อันนี้แหละของมักเนาะ ใบมะกรูดนี่ขาดบ่ได้เลยเด้ เรือนข้อยนี่ปลูกเป็นสิบกกก็บ่คืนสิบกก เป็นหยังบ่คืนว่าติ ปลูกแล้วยังบ่พอสามเดือนก็เริ่มเด็ดแล้ว เฮ็ดแนวใดซะมันบ่มีเนาะ เราก็เลยเด็ดเร็วแหม เห็นบ่ในคลิปเมื่อกี้นี่ชะโงกเบิ่งหมากอันนั้นชะโงกเบิ่งหมากอันนี้อยากซื้อเด้หั้นข้อยก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวซื้อ ว่าถ้าเดือนเมษาซะก่อนจั่งซื้อ เพราะว่าปลูกซื้อไปมันก็แล้งอยู่เนาะ บ่มีเวลารดน้ำมันก็สิตายอีก เห็นบ่ ปานนั้นว่าประหยัดเด้ เครื่องของอุยุอายะเต็มรถอยู่แหม เข้าเมืองเทื่อใดก็เป็นจั่งซี้แหละ มีอิหยังก็ได้ซื้อตุนไว้ หลังจากนั้นก็มาชิมไส้กรอกชิ้นละห้าบาทก็แซ่บอยู่เด้ ก็มันหิวข้าวแรงเนาะสูก็เลยกินเทิงรถไปเลย หลังจากนั้นเบิ่งลูกชายข้อยเด้ ข้อยซื้อของมาฝากดีใจบักคักเลย หลังจากนั้นพวกเพิ่นก็สิพากันมาแกะกินเด้ ซูชิกับอันมาม่า ซูชิกับผัดมาม่านี่ของโปรดน้องเดียเลยเด้ นางมักแหม นางบอกว่าคันไปตลาดยามใดซื้อมาฝากน้องเดียเลยเด้อ ส่วนน้องมุกนั่นบ่บ่มักปานใด แต่ก็กินนำอ้ายนั่นล่ะ บ๊ายบายจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย